สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้า ดวงประเทศไทยปี 2567 การเมืองร้อน ภัยพิบัติวุ่น คำทำนายจากอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบอกว่า ในวันที่ 21 เมษายน 2567 อายุเมืองจะครบรอบ 242 ปี นั้นก็ส่งผลต่อ ดาวพฤหัสบดีกลายเป็นกาลกินีจร ทำให้เกิดความยุ่งยาก ให้ผลร้ายทางด้านของกฎหมาย ท่านมักเรียกว่า นิติสงคราม ใช้กฎหมายชิงไหวชิงพริบ อำนาจ ให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายอ่อนแอ อีกทั้งดาวเสาร์โคจรอยู่ราศีกุม ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 ถ้าโยกเกณฑ์ร้ายกับบาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงักจากภัยคะแนนเสียงข้างมาก จนพรบ.บางฉบับเสียหายนำความไม่พอใจในพรรคการเมือง หากดาวเคราะห์เบียดมาจากภพที่ 8 วงเล็บมรณะ เจ้าเรือนดาวอังคาร อาจมาเบียดดาวเสาร์จะส่งผลให้บุคคลสำคัญบางคนถึงแก่กรรม แล้วถ้าเกิดในภพที่ 11 มักเกี่ยวกับรัฐสภา ผู้ออกกฎหมายก็อาจจะเป็นสสหรือบุคคลในสภา อาจถึงแก่กรรม จนต้องเลือกตั้งซ่อม แต่ก็ไร้ผลไม่เป็นไปตามที่ฝ่ายรัฐบาลคาดหวังไว้ ถัดมาพระราหูย้ายจากราศีเมษมาตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 เข้าราศีมีนจะอยู่นี่ไปจนถึง 5 พฤษภาคม 2568 ส่งผลให้ความมืดครอบงำดวงเมืองค่อยๆหายไป ที่น่าจะส่งผลดี แต่ด้วยราหู ยกมาอยู่ราศีมีน เป็นช่วงดวงเมืองกำลังจะครบรอบ 242 ปี ทำให้เดิมพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรก็เปลี่ยนเป็นราหูกาลกินีจรแทน แล้วราหูอยู่ตรงราศีมีนมีจุดตั้งรับอยู่ 3 จุดสำคัญก็คือ จุดราหู จุดพระพุธ จุดพระศุกร์ ดูเหมือนเป็นผลดีให้ประเทศเกิดความสว่างไสว แต่ด้วยราหูเกิดเป็นกาลกินีจรอยู่ราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงเมือง ตามตำราไทยดีบอกว่า จะประสบความสำเร็จ แต่เกิดปรากฏการณ์ราหูทับราหู หรือบางพระเคราะห์ทับตัวเองจึงทำให้ไม่ค่อยดี เพราะราหูเป็นตัวแทนผู้ปกครอง ราศีกุมภพที่ 11 ของดวงเมือง และส่งผลให้เป็นโทษเกิดปัญหาสำคัญ ในรัฐสภาผู้ออกกฎหมาย ผู้กำหนดนโยบายของชาติ อันจะเกิดความสับสนวุ่นวายเสียหายตามมา เปิดคำทำนายโหรวาริน ปี 2567 ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง จับตาการเมือง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนาตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นายวารินบัววิรัตเลิศหรือโหนวาริน โหนชื่อดังเจ้าของฉายาโหนคมช. ประธานมูลนิธิ บัววิรัตเลิศ และประธานมูลนิธิ ข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือ เนื่องในวันกองทัพไทย และปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนา ในพื้นที่ข่วงพระเจ้าล้านนา คำทำนายปี 2567 ของโหนวาริน ภายหลังจากที่เสร็จพิธีกรรมต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหนวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองเคยได้บอกไว้ตั้งแต่ปลายปี 2566 ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ปี 2567 แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไป เข้าไปสู่ยุคศิวิไล เพียงแต่ว่า ต้องระมัดระวังกันอย่างมาก ในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในส่วนของภัยธรรมชาติมีสัญญาณปรากฏการณ์ให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ถือว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วย แต่ไม่รุนแรงและเป็นไปตามฤดูกาล ขณะที่ ภัยสงครามนั้นเริ่มก่อตัวแล้วในตะวันออกกลางและอาจจะขยายวงต่อไปในทางยุโรป ซึ่งแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กับประเทศไทย แต่ย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เนื่องจากบุญบารมีของชาติบ้านเมืองที่สั่งสมมาอย่างยาวนานช่วยปกป้อง คุ้มครอง และมีแหล่งทรัพยากรรวมทั้งวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่จะช่วยประคับประคองให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คำทำนายในเรื่องของการเมือง จับตาเมษายน 2567 ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหนวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไล โดยมองเห็นว่า หลังจากเดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนั้น จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจกันร่วมกันในทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่า
เป็นผู้ชายเวลานี้อยู่ในประเทศไทยและคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว เรื่องร้ายเรื่องดีปี 2567 โดยหลวงพ่อวรา ภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางพิธีกรถามหลวงพ่อวราว่า ปี 2567 ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกจีนจะบุกน่ะ ก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้น่ะเป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่3มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามี8พรรค จะมีเพิ่มเป็น12พรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอม4ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ประเด็นถัดมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์ มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะมากลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตนั้นจากโรคจะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายสายพันธุ์หลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรควรไปศึกษาแพทย์ พิธีกรได้ถามอีกว่า มันเป็นโรคที่มาจากห้องทดลองหรือเป็นโรคที่มาจากธรรมชาติ หลวงพ่อตอบว่า โรคจริงๆ เกิดจากมนุษย์ที่ยิงขีปนาวุธไปบนท้องฟ้า บรรยากาศข้างบนสภาพเมฆลมฝน ฟ้าข้างบนน่ะ มันทำให้เปลี่ยน ขนาดยิงลงไปในน้ำ น้ำยังเป็นพิษได้เลย เพราะสมัยก่อนเราแทบไม่มี